ทะลุ กับ อีดอกงัดวังตัวใหม่ครับ ตัวนี้ ทดลองทำลูกดอกใหม่ อันนี้ครับ ลูกดอกใหม่ครับ เยี่ยมเลยครับ ยังไงก็ฝากช่องด้วยนะครับ ช่อง เขยสกล Slingshot Fishing ฝากกด ติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ยังไงก็จะทำคลิปดีๆออกมาให้ชมเรื่อยๆนะครับ ติเตือนเข้ามาได้ครับว่าจะให้ปรับปรุงแก้ไขตรงไหน ผมก็จะได้ ปรับปรุงนะครับ นี่แหละครับ ชุด ชุดยิงครับ ด้ามงามคอนดัก ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ